1. หักออมก่อนใช้จ่ายแบบอัตโนมัติ ผมเริ่มเก็บเงินด้วยวิธีนี้หลังจากได้อัปเดตสมุดบัญชีเงินฝากที่ไม่ได้อัปเดตรายการอยู่หลายปี ตอนแรกนึกว่าจะมีรายการยาวเหยียด ปรากฏว่าธนาคารสรุปธุรกรรมการเงินที่ผ่านมาให้แค่2บรรทัด บรรทัดแรกแสดงยอดเงินเข้าบัญชีรวม 1,741,085 บาท 42 สตางค์ บรรทัดที่2แสดงยอดเงินรวมที่ถูกถอนออก 1,734,659 บาท 51 สตางค์ มีเงินเหลือติดบัญชีอยู่ 6,000 กว่าบาท ที่จริงก็รู้เรื่องการหักบัญชีอัตโนมัติมานานแล้ว แต่แอบกลัวว่าถ้าตัดไปก่อนแล้วจะไม่พอใช้ สุดท้ายก็เลยไม่ได้เริ่มทำสักที เอาเข้าจริงวิธีการหักออมแบบอัตโนมัตินั้นไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย ปัญหาอยู่ที่ความกังวลใจของเราเองต่างหาก วันนั้นเลยคิดใหม่ทำใหม่เดินเข้าไปเปิดบัญชีเงินฝากประจำ แล้วสั่งให้ตัดเงินจากบัญชีเงินเดือนออก หลักการสภาพคล่องที่ดีต้องออมอย่างน้อย 10% แต่ตอนนั้นผมมีหนี้ค่อนข้างเยอะ เลยเริ่มต้นที่ 5% ไปก่อนแม้จะดูน้อยไปสักนิดแต่พอได้เริ่มได้ออมได้สะสมต่อเนื่องก็รู้สึกดีต่อใจ พลังขององค์การตัดออมต่อเนื่อง สิ่งที่สังเกตเห็นจากตัวเองก็คือ พอเราเริ่มเก็บเงินได้ต่อเนื่อง ก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ยากเราทำมันได้จากนั้นก็จะเริ่มอยากเก็บเงินให้ได้มากขึ้น เริ่มงกมากขึ้นใช้จ่ายน้อยลง และที่สำคัญที่สุดก็คือเริ่มมีความหวังกับชีวิตมากขึ้น เพราะเมื่อเริ่มเก็บเงินหมื่นได้ ตัวเราเองก็จะเริ่มเชื่อว่าการเก็บเงินแสนนั้นเป็นไปได้ และพอเก็บเงินแสนได้จริงความเชื่อก็จะมีมากขึ้นจนถึงจุดที่เรากล้าเชื่อกล้าฝันว่าวันหนึ่งเราจะมีเงินเก็บหลักล้านได้ ช่องทางการตัดออมสำหรับคนเริ่มต้นควรเลือกช่องทางการเก็บเงินที่มีความเสี่ยงต่ำ จะเลือกเก็บสะสมไว้ที่เดียวหรือหลายช่องทางผสมกันก็ได้ เช่น
Engine Foxkern. Kung Thunram Lady Engine Lee Kung Thunram Trisarhi.